ไม่เช็คเครดิตบูโร เกษตรกร พ่อค้า แม่ค้า กู้ได้หมดจริงหรือเปล่า แมคคาเรล เงินกู้สมใจ คลิปนี้จะมาแนะนำสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมยอมรับเลยนะครับ ผมเห็นตัวนี้มานานแล้วแหละ เพราะว่าโลโก้มันสะดุดและโดดเด่นกับผมมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่ <laughs> สินเชื่อตัวนี้เขากล้าเขียนเลยนะครับว่าไม่เช็คเครดิตบูโรนะ แล้วก็ confirm ได้รับใบอนุญาตจาก BOT เว็บธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย พอดีเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาอัปเดตทำให้หน้าเว็บที่เช็คสินเชื่อได้มันหายไปนะ แต่ก็ไปเช็คอีกที่หนึ่งพอดีนะครับ ก็คือ คลินิกแก้หนี้ by SAM นะครับ ซึ่งเงินกู้สมใจเนี่ยก็เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับ รวมถึงการเช็คในหน้าข่าวเก่าๆนะครับ ก็จะมีเนี่ยแมคคาเรลกรุ๊ปในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ ผมก็บอกเลยนะครับว่าแบบนี้ น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลยนะครับนะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้สินเชื่อเงินกู้สมใจแมคคาเรลเนี่ยคุณต้อง walk in เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถสมัครออนไลน์หรือทางอื่นๆได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณสมัครผ่านไลน์แน่นอนนะครับมิจฉาชีพนะครับนะอย่าโดยเด็ดขาดนะครับดูหน้านะครับ อย่าไปสมัครผ่านไลน์โดยเด็ดขาดนะครับนะ ขอร้องแหละสำหรับสำนักงานที่เขาให้ส่งเอกสารเนี่ยก็จะอยู่ที่เลขที่ 555 หมู่ 6 ถนนสุขาภิบาล 5 ซอย 32 แยก 10 แขวงอเงิน เขตสายไหม จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ หรือคุณจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0897825416 0254 5199 369 นะครับ เพราะพอดีเห็นว่ารับเฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคอีสานในหน้าติดต่อฉันนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ทางอีสานอะไรพวกนี้จะสมัครได้เปล่านะครับ ยังไงลองบอกเขาดูนะครับว่าคุณอยู่ที่ไหนนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อการกู้ยืมเงินนะครับ ซึ่งทุกตัวที่ผมรีวิวไปเนี่ยถูกกฎหมายแน่นอน 100% ใครสนใจเนี่ยสามารถกดติดตามช่องนี้ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแบกใจนิดนึงนะครับว่าสินเชื่อที่กล้าประกาศมาว่าไม่เช็คเครดิตบูโรเนี่ย มันมีด้วยนะครับ เพราะสมัยนี้เช็คเครดิตบูโรทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันเช็คง่ายมากเลยนะครับ เครดิตบูโรเนี่ยไม่ถึง5 นาทีก็รู้ผลแล้วนะ เพราะว่ามันทำออนไลน์กันหมดแล้วไง และถ้าเกิดไม่เช็คเครดิตบูโรเนี่ยสุดท้ายเขาก็ต้องส่งข้อมูลเข้าเครดิตบูโรอยู่ดีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกฎของธนาคารแห่งประเทศไทย และยังเป็นนาโนไฟแนนซ์ด้วย ถ้าคุณค้าขายจริงทำงานจริงๆเนี่ยคุณก็สามารถกู้เงินได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนเนี่ยก็เอาสลิปเงินเดือนไปยื่นจะดีกว่านะครับ ได้วงเงินที่สูงกว่าดอกเบี้ยที่ต่ำกว่านะ สำหรับเรื่องรายละเอียดนะครับ วงเงินสูงสุด 100,000 บาทสำหรับ Nano Finance ดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมเนี่ยจะตอบประมาณ 2-3 วันครั้งนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการคำตอบด่วนๆนะครับ ลองสไลด์ดูนะครับ บางทีเนี่ยมันมีคำถามคนอื่นเนี่ยที่มันตรงกับคุณนะแล้วผมตอบเอาไว้แล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมตอบคำถามเกือบทุกคำถามเลยนะครับ น่าจะช่วยคุณได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วเกิดว่าใครถามเนี่ยรบกวนนิดนึงนะครับ ถามให้ชัดเจนนิดนึงนะ เพราะว่าผมเนี่ยอ่านแล้วไม่เข้าใจหลายคนมากเลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถตอบคำถามคุณได้นะ คุณสมบัตินะครับ อายุ 21-60 ปีนะ ประกอบอาชีพพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระ รวมกลุ่ม 2 คนหรือกู้เดี่ยว อันนี้เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับ เอกสารในการสมัครตัวจริงนะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน รูปถ่ายร้านค้า อันนี้แนะนำนะครับ ใครมีร้านค้าเนี่ยถ่ายไปให้มันเยอะนิดนึงนะครับนะ ให้เขารู้ว่าเรามีร้านขายของจริงๆ ประมาณนี้นะ บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ใครจดบัญชีรายรับรายจ่ายนี่ได้เปรียบนะครับ สมุดบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน ถ้าเกิดว่าคุณมีนะครับ วิธีการสมัครนะครับ อย่างที่บอกแต่ต้นคลิปเลยนะ คุณต้อง walk in ไปที่สำนักงานใหญ่เท่านั้นนะครับนะ เลขที่ 555 หมู่ 6 ถนนสุขาภิบาล 5 ซอย 32 แยก 10 แขวงอเงิน เขตสายไหม จังหวัดกรุงเทพมหานคร หรือว่าจะโทรไปสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0897825416 หรือ 025199369 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่มีสิทธิ์สมัครก็สมัครผ่านกันเลยกันนะครับนะ จะได้เอาเงินมาใช้ในการสร้างรายได้ในการเปิดธุรกิจใหม่ หรือว่าทำให้ธุรกิจมันเติบโตขึ้นนะครับ ใครกู้ตัวไหนผ่านแล้วนะครับ ก็จะรบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่ากู้ผ่านแล้วนะครับ ได้วงเงินเท่าไหร่ก็บอกกันได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจกับคนที่เขามาดูคลิปของผม แล้วเขาต้องการเงินด่วนอ่ะเขาไม่อยากไปกู้สินเชื่อนอกระบบ ไม่อยากโดนมิจฉาชีพหลอกเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจในการกู้สินเชื่อในระบบดีๆนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต้องการเงินคนต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็รบกวนนิดนึงแล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมได้ชื่นใจด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ว่ามีคนฟังถึงตรงนี้นะครับนะ ก็คลิปอาจจะยาวอาจจะน่าเบื่อไปหน่อย แต่ผมก็พยายามพูดถึงสิ่งที่คุณควรจะรู้ในคลิปเนี่ย มันก็เลยยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะช่วยผมเพิ่มเติมง่ายๆนะครับ อย่างเช่นกดลิงก์ Shopee Lazada ใต้คลิปนี้ ซื้อของผ่านลิงก์ก็ได้ หรือว่าจะสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ผมเนี่ยก็ได้นะครับ ผมก็จะได้ค่าคอมค่าขนมไปกินนิดนึงนะครับ ส่วนคุณก็ไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยนะ แต่ยังไงก็ต้องระวังนะครับ ระวังมิจฉาชีพเนี่ยเอาชื่อสินเชื่อในระบบไปหากินนะครับ สินเชื่อในระบบเนี่ยจะไม่มีการโอนเงินก่อนโดยเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าโอนเนี่ยจะต้องโอนไปในชื่อบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่ชื่อบัญชีบุคคล ไม่ใช่ใน A ใน B อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเจอมิจฉาชีพนะครับ ให้หยุดบล็อกเลิกคุยนะครับ ทุกคำขู่ของเขาเนี่ยไม่มีผลในทางกฎหมายเลยนะครับ และให้คุณเนี่ยไปทำบัตรประชาชนใหม่ ปิดบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย แจ้งความด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณโอนเงินไปแล้วนะครับ คุณสามารถแจ้งความจับบัญชีหน้าม้าได้ด้วยนะครับ มันก็จะช่วยลดมิจฉาชีพในสังคมไทยได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ฝากด้วยกันนะครับ แล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปของผม คลิปของคนอื่นๆ ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อน่ะที่มันดูน่าเชื่อถือเนี่ยก๊อปปี้ไปทำช่องตัวเองนะครับนะ ถ้าเกิดใครเจอผมในช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ผ่อนยืมกู้ออมนะครับ รบกวนแบนได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ถึงช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยจะแนะนำเรื่องสินเชื่อนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้คุณไปกู้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณจะกู้เงินก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยอยากทำธุรกิจใหม่ขยายธุรกิจเดิม หรือต้องการอะไรบางอย่างที่มันสร้างรายได้ได้นะครับ หรือว่ากรณีฉุกเฉินอย่างเช่นว่ามีคนเข้าโรงพยาบาล ต้องการอะไรบางอย่างที่มันด่วนจริงๆเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้สินเชื่อเนี่ยเพื่อจ่ายเงินในส่วนนั้นน่ะก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องทางการเงินอีกนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย